โอ้เป็นหมู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อนเนาะครับ นี่ครับได้ซ้ำนี่แหละครับ เห็ดปวกตาบแล้วครับนี่ดอกง่ายๆสิ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมกะจะพาพี่น้องเขาป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับพี่น้อง ว่าเห็ดมันจะออกไปเนาะครับฝนก็ตกมาได้หลายมือแล้วครับพี่น้อง ก็จะเป็นการเก็บเห็ดเทื่อแรกเนาะครับปีหกสี่ครับพี่น้องไปครับเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับนี่ครับป่าทั้งหลังผมครับพี่น้อง มามาครับมา เดี๋ยวอัน ผมเด็ดเอาใบกุงจะข้าวก่อนพี่น้องห่อนใส่อันถุงยางนะครับเห็ดตั้งมันสิบ่แตกเพื่อมันได้ว่า บ่ได้เอาอันกระตามาครับพี่น้อง เอาแต่อันถุงยางกับเสียมหน่อยมาครับ ไปครับเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับนี่แหละครับปลาทั้งหลังครับ ภาคอีสานบ้านเฮาฝนคือสิตกดีเนาะครับพี่น้อง แต่ก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ทางลำพูนนี่ ท่านนี่ออกปานใดพี่น้อง แต่ก็ได้ยินนั่นเขาเจ้าว่าอันเห็ดเพาะก็ออกแล้วเด้ครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยถนัดหาเห็ดเพาะปานใดเนาะครับ เห็ดเพาะมันต้องเข้าไปหาอยู่เทิงภูครับพี่น้อง จังสิได้ นี่แหละครับก็ย่างหาไปเรื่อยๆนี่แหละครับปลา เห็ดก็ได้ คุณครับพี่น้องเห็ดอิหยังบ่ครับคุณ ทรงๆคือเห็ดดินล่ะครับนี่ บ่เห็ดดินก็เห็ดไข่ล่ะครับนี่ โอ้มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผม จิ้มให้เบิ่งเนาะครับ โอ้เห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับมันมี กิ้งกือจออยู่นี่ครับ เห็ดไข่เฒ่าครับ บ่เอาดอกครับพี่น้องนี่ ให้มันเป็นเสื้อซะก่อนนะครับ คันดอกแข็งๆนี่เสียวอยู่ครับอันนี้มันเฒ่าแล้วครับพี่น้อง ปล่อยมันเป็นเสื้อซะ หาเบิ่งดอกไม้กันครับเผื่อมันมี คุณครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ เห็ดปวกครับ โอ้เป็นหมู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อนเนาะครับ ตีแค่ว่ามันดอกบานนะครับพี่น้อง ถ้าดอกตูมนี้มันสีแสบเด้ครับ ดอกบานเก่าคือเก่าครับพี่น้องเห็ดปวกมันหายากครับ เอาเสียมงัดขึ้นโอ้บ่ได้ขาซ้ำครับ เบิ่งแล้วก็สิได้พ่อแกงอยู่ดอกครับ นี่พี่น้องดอกตูมมีอยู่ครับ ต้องงัดเอาดีๆแล้วนี่พี่น้องตั้งสีได้ขามันนำ นี่ครับได้ซ้ำนี่แหละครับ ดินแข็งพี่น้องใส่มือเดียวไหม ใส่มือเดียวงัดดิเดียวเนี่ย ดอกนี้ขี้ไล่พี่น้อง บ่งามครับแต่ว่าก็เอาได้ครับ โอ้ดีใจหลายพี่น้อง มาเทื่อแรกก็ได้เห็ดปวกเลยเนาะครับ ได้กินของแซ่บแต่ ต้นปีอยู่ครับ ปีกายนะครับ บ่ค่อยได้เห็ดปวกเลยครับปีกาย ปีนี้ถือว่า โชคดีอยู่ครับ ได้กิน เห็ดปวกไว้อยู่ครับรอบนี้ ถ้าเก็บใส่ถุงเท่เดียวพี่น้อง มันเป็นดินพ่นครับนี่ โอ้ได้ขาบ่เนาะดอกนี่ ดินแข็งแข็งซะ ได้สำนีแล้วพี่น้อง พี่พี่น้อง ดอกตูมกำลังโผล่ดินขึ้นมางามๆเลยครับนี่ เบิ่งส่งขาใหญ่อยู่พี่น้อง เห็ดปวกตาบละครับนี่ดอกใหญ่ๆจังซี่ เห็นไหมพี่น้องมันเป็นโพ่นครับนี่ ดินมันก็เลยแข็งมันก็เลยซับ ขุดเอายากจักหน่อยครับ มีสำนีแหละครับพี่น้องมองนี่ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งอีกเนาะครับว่ามันจะพออีกบ่ครับ กำลังมันเด้นี่พี่น้อง พ่อเห็ดปวงสิโอ้ยมันตะไนครับ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ บริเวณใกล้ๆกันนี่ละมันสิ มีให้เก็บอีกบ่เนาะครับ เดี๋ยวออกจากโพ่นนี่ก่อนพี่น้อง พุ่นพี่น้อง เห็ดอิหยังบ่ครับพุ่น โอ้เบิ่งแล้วนี่เห็ดหนางัวใหญ่เด้นี่เนาะพี่น้อง ว่าปีกายนี่ก็เคยได้อยู่ครับนี่ดอกสิ แกงคือสิบ่แซ่บดอกพี่น้องนี่ ต้องเอาไป กีตำเกียวเนาะครับนี่ เห็ดหนางัวใหญ่คักๆล่ะครับนี่ พี่น้องขาบักยาวเลยครับ บ่มีมีดตัดขาครับ ใส่เสียมงัดเอาเลยครับพี่น้อง เนี่ยใส่ถุงเดียวกันกับเห็ดปวกไปเลย นี่ครับพี่น้องได้ส่ำนี้อยู่ครับ เห็ดอิหยังเนาะครับนี่มันร่วงแล้วครับนี่ เห็ดลังแหล่บ่ครับนี่ โอ้นี่ครับพี่น้อง พอแล้วครับ ดอกงามอยู่ครับดอกนี่ เคลียร์เบิ่งอีกก่อนเพื่อมันมีหมู่มัน เห็ดแดงครับนี่ เดี๋ยวมารอบหน้าจะเอามีดมาอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ ดอกนี้บ่งามพี่น้อง แตกแล้วครับ บ่เอาดอกครับเนี่ย หมองนี้พอสองดอกพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้อยู่ใต้พุ่มน้ำ โอ้แตกแล้วเนาะครับเนาะนี่ แตกอีหลี พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหนางัวใหญ่ครับ สองดอกเลยครับเนี่ย นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ดอกเฒ่าแล้วครับเนี่ย ครับพี่น้องครับจังใดผมกาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับที่เขามารับชมเนาะครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม ช่องชานาข่อยน้ำในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวหน้าฝนนี่ก็จะได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ยาวไปตลอด ตลอดฤดูฝนเลยเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เสาร์นี้เนาะครับ ดีใจอยู่พี่น้องมื้อนี้ได้เห็ดปวกครับ สิได้แกงเห็ดปวกแซ่บๆล่ะครับนี่ ตีแต่ว่ามันดอกเถาเนาะครับ เดี๋ยวห้อยใส่รถแห่นรถไว้ก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ